สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้ผมก็ได้มาทำตามที่ขอนะครับ ก็คือเล่นเป็น support แล้ววันนี้ผมก็จะเล่นเป็น Zilean support นะครับ จะเป็นยังไงกันก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเค มาถึงป้อมแล้ว เมื่อกี้ช้าหน่อย ก็มีบาร์อุ้ย ฝั่งนั้นมีบาร์มีบอร์ด
Keep staring. Just don't look behind you.
ตรง ข้ามมีไอเฮียนกทอง ทีโมอยู่ข้างบน แล้วก็มีเฮกเป็น jungle เข้าใจละ ไอ้อ้วน อะไรมึง อยู่ใกล้ๆระเบิดใส่แม่งเลย Easy Game ไอสัตว์เอ็กโก้ เอาแล้วกูจะแพ้ใช่ไหม กูจะแพ้ใช่ไหมเล่น support กูก็แพ้เลย มันเป็นเหมือน เป็นลางไม่ดีนะครับที่เอ็กโก้แพ้ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้อ้วน แม่งรู้ดีไอ้ห่านั่นอะไรอ่ะ ของบาทแน่ ใช่จริงด้วย ตึงระเบิดไปสิ ตูม กินมานาก่อน กินมานา ตอนนี้บาท บาท บาทบาทบัต รู้สึกเวนจะเล่นเก่งกันเนี่ยมันหลบได้วะ วาดบาทบาทเอ้ยบาทบาท บาทจ้าระวัง ระวังนะบาทจ้าโอเควางหวาดนั้นแล้วนะ เฮกอยู่ตรงไหนเมื่อกี้เฮกตอนนี้น่าจะอยู่เรดนะครับ ก็ตั้งแต่เล่น LOL มาไม่ เคยเล่น support ให้ดูคราวนี้ก็
Take a good look.
จะมาเล่นให้ดูครับก็
It's the last you'll get.
ส่วนมากเวลา ผม
Take a good look.
เป็น support นะ ผมจะเล่นเป็น AP Carry แทนเว้ย
It's the last you'll get. Keep staring.
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่ เข้าใจ
Just don't look behind you.
เพราะว่าเหมือน ADC ตายหาก่อนอ่ะ แล้วผมก็ได้ kill ที่หลังอ่ะ
Take a good look.
ผมก็เลยเล่นเป็น
It's the last you'll get.
AP Carry ไปเลยไอ้หานี่พูดมากว่ะ ไอ้แอดเนี่ยมันพูดอะไรเยอะนักหนา วางไหวอีกแล้วอีดอก ฝั่งนั้น support ก็ดีเหมือนกันเนี่ยแม่งวางไหวอย่างเยอะเลยเฮก เอ้ยเฮกเอ้ยไอ้สัตว์ ใส่ไปดิ ตูม ตายห่าไปดิ ดีมาก นั่นแหละ เอาเลย เอาเลย นั่นแหละครับ support ดีมากแอช ดีมากเลยแอชตะกี้แม่งไม่น่าอยู่ให้ minion ตีเลยว่ะ เดี๋ยวก็ support เราก็ได้รอดชีวิตนะครับ นั่นคือสิ่งที่ดี ฮ่า โอเค ซื้อ Sightstone ดีกว่า แล้วก็ซื้อ mana รวดเลย ไป
Way is always the same.
ตอนนี้ ADC เราฝั่งนำฝั่งตรงข้ามแล้ว เฮกคาเลมก็ยังไม่ออกมาช่วยนะครับ
All in good time.
เฮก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 
Ally has been slain.
แล้วมันก็โดนไอเซอร์ฆ่าไอ้โง่เอ้ย มึงจะ freeze mid เหรอไง
Time is wasted.
โอ้ย นี่อะไรอ่ะ ทุกคนครับ ไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ งง เอ๊ะ
Inevitably.
โอเค วางหวาดกันดีกว่า จึง ไอ้บาสนี่แม่งแทงเลยต้นตีน อะไรมึง
Time is wasted.
ตูม ตูมไม่โดนว่ะ เสร็จเอ้ย คุย เฮกเฮกเฮก เฮกอยู่ในนั้น
Reveal what is hidden.
Yes.
โอเค แอชดีมาก แอชวางหวาดไปแล้ว เยส แอชได้ BF โสดแล้วเว้ย โฮโห โฮโห
Way is always the same.
เอาแม่งเอ้ย ไม่โดน เฮก เฮกตายปะตายไปเฮกนั่นแหละ
Been slain.
Inevitably.
เบ เบอร์ตรงไหนต้องฆ่าเวนแล้ววะ double stun
Time is wasted.
ตบ
Has slain an enemy.
ตายไปดิมึง โอ้โอ โอ้โอเดี๋ยวตายเอ้ย ไม่โลภดีกว่า ไม่เอา ไม่เอากี้เสียแฟลชไป น่าอายวะ <laughs> แม่งเอ้ยสัตว์
All in good time.
Enemy killing spree.
วางวาดก่อนแล้วกัน โอ้ย มิดมันฟีดแล้ว โอ้ย อ้าว ไอสัตว์ ไอส้นตีน เขาบอกนะครับว่าแอสนี่คือโกนะครับ แอสโกแหล่งนะครับ มันมีโกแบนเนอร์อะ
Make haste.
ไม่พิงบอกอะไรกูเลยอะอยู่ดีก็ยิงอันติ ปิ้ง
Time is wasted.
ตูม เฮก เฮกคาเลมหายไปไหน ไม่รู้ อย่ามาใกล้นะ วายเหยียบเอาระเบิดเฉยเลย โอ้ย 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 เจ็บ โอ้ย โอเคมันมาละ เอานี่ใส่ไว้ก่อนเลย
The way is always
โอ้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 มาดิ มาอีกดิมาอีกดิเย้มี ulti แล้วมึง Zilean นะครับเป็นตัวพลิกเกมได้นะครับขอบอก
Yes.
ulti แม่งสุดยอดถ้าใส่จากตัวถูกนะ ชนะแน่นอน teamfight อ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด โอ้โหเวนแม่งยอมใช้ skill เพื่อที่จะหนีระเบิดเลยเหรอ <laughs> ตึ๊ด ตูมโอ้ โดนตอน ไม่แน่ใจว่าคือ Zilean มันไม่ค่อยมีใครเล่นใช่ไหมเพราะมันเป็น support ที่ เปราะมากคือ มันตายหาง่ายไงแต่มันมี ulti มัน ที่สามารถพลิกเกมได้แล้วก็ระเบิด
Good time.
ที่แสนจะกวนส้นตีนของมัน เมื่อถ้าใครโง่ไปเหยียบระเบิดตอนที่จะตายหามันก็ตูมใส่แล้วก็เราก็กูก็ได้ kill เลยนะครับ ซื้อนี่ ซื้อนี่แล้วก็ซื้อเลือดแล้วก็มานะ แล้วก็เอา Vision Ward ด้วยโอเคปาแอชไปกันเลยบรา sorry เวนอะไรมันพูดกับใครวะ อ๋อมันพูดกับ เวน
Already there.
เราต้องแอชต้องชนะนะครับเอ้ยแอชต้องได้ค่าได้ kill เยอะเพราะว่าตอนนี้เอเซอร์แม่งไอสัตว์ เอเซอร์อาร์เซอร์แม่งโคตรเทพเลยตอนเนี้ย
Yes.
กี่ kill แล้ววะ อาร์เซอร์ได้3 kill อีดอก อีดอกอีดอก โอเคมันวางหวาบตรงนั้นนะ ตรงนั้นมีอะไรมันมีอะไรสำรวจ ไม่มี
Enemy rampage.
แล้วเอเซอร์ก็ได้ kill ดีจริงๆ
An ally has been slain.
I love you my team so stupid ไอ้สัตว์ <laughs> เดี๋ยว
All in good time.
หา ย ตรงกลางเล่นโคตรกากเลยพวกประกันเลยแม่งเอาเงินจริงไปซื้อเอ็กโก้เว้ยตัวใหม่เอ้ยกูเล่นดีกว่าปรากฏว่าเล่นกาก ไม่ได้ว่าใครนะครับว่าคนนั้น
Time is wasted.
เออตายโอ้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 สตันไหมล่ะคือระเบิดของ Zilean เนี่ยถ้ามันระเบิดก่อนนะระเบิดก่อนที่เวลามันจะหมดอ่ะมันจะ stun ศัตรูนะครับ
All in good time.
นี่คือความสามารถของมันผมถึงใช้ระเบิด2รอบไง เพื่อที่จะให้อีกอันนึงมาระเบิดไปก่อน เอาเฮียใส่ตัวผิด ใส่ตัวเองโอ้ย เย็ด
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
เย็ด กูใส่ ulti ผิด โทษที misclick คลิกผิด
Already there.
คลิกผิดแม่งมาว่ากูโชว์เลยไอ้ต้นตีน เออ เอาไอ
Is wasted.
อีบาทอีหาไปแล้วเอามานาดีกว่า เดี๋ยวทิ้งวาดให้แอสดีกว่า1
Yes.
2อันนี้แอสซิส7แล้ว ตาย1รอบ เอ๊ะมาดิมาดิ มาดิบาทไงเศษ ตอนนี้เวนเปราะมาก <laughs> 0-4 โอเค วิชั่นวาดเลือดป่าพร้อม
Already there.
โอ้ยยังไม่พร้อมมานาไม่เติมไม่หมด ตุ๊ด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  โอเคนะไม่รู้ว่าใครเป็นนิสัยแบบผมหรือเปล่านะ คือมีของอย่างอันเนี้ยไอตัวเนี่ย Frost Queen Claim เนี่ย ซื้อมา เว้ย
All in good time.
ไม่เคยใช้ ไม่รู้ซื้อมาหาอะไร ชอบลืมใช้คือมันมีประโยชน์เวลาหนีศัตรูกับจับศัตรูเพราะมันจะสโลว์แต่ผมมักจะลืมใช้
Inevitably.
นั่นคือเรื่องส้นตีน แล้วก็ถ้าตะกี้ผมใช้อันติโดนแอชนะแม่งจะพลิกเกมจะไม่มีใครตายเว้ยแต่แม่งดันไปใส่ตัวผมเองไปกดผิด ไม่ไหว
Make haste.
เฮกจะมาเปล่า โอเคเอ็กโกตายหายแล้วใช่ไหม เอ็กโกเอ้ยโอ้เอ็กโกรอดนี่ทำไมกูมาดูแต่จอเนี่ย มาแล้วมึงมาแล้วมึง เฮ้ยมีอันติเว้ยเอ้ย ตายไปดิพลิกเกมพลิกเกมโอ้ยเหี้ยหนีได้ควย ตาม
You are kidding.
ทำไมตามก็ได้แอชป่ะ
All in good time.
กลับกันเถอะแอช เห็นไหมครับพลิกเกมมาเนี่ยมึงแอชเท่าไหร่เนี่ย 7-1 <laughs> เหมือนคราวนี้ไม่ต้องเล่นเป็น AP Carry เลยมีคน Carry ให้ ดี ก็คือเรามาดูกันว่า20นาทีอ่ะอีก20นาทีอีก6นาทีข้างหน้าเนี่ยที่กำลังจะถึงอ่ะ
Haste.
มันจะยอมแพ้กันไหม surrender ป่ะ
How do you like the curve? I was talking about the girl.
อุ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บชิบหายเลยครับ
Yes.
กูเจ็บเฮก เฮกเฮกเฮกมันจะมา บอกเฮกก่อนเฮก เฮกมันจะมาเอาคืนแม่งโกรธไอ้สัตว์กูเกือบฆ่าแอช
Already there.
An enemy has been slain.
ได้ มันใส่ ulti แล้วหมันไส้ Zilean ฆ่าแม่งเลย เฮ้ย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 โอ้แม่ง
Ally has been slain.
เอ็กโก้ เอ็กโก้เกือบจะฆ่าแม่งได้แล้ว เอาอะไรดีวะเนี่ยตัวผม อยากให้ตัวผมอึดว่ะเราต้องซื้อไอ้นี่ละ เนี่ย ต้องซื้อเนี่ย จะได้อึดแล้วอยากมันเพิ่ม
The way is always the same.
mana เพิ่มอะไรให้ด้วย ปะ ปะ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  โอเค
Time is wasted.
แอช แอชรอกูก่อน ตอนนี้เวนบอกกูแพ้ก็กูไม่ฟาร์มนี่กูแพ้แน่ๆเลย แล้วแอชแบบมึง ไม่ต้องฟาร์มหรอกไอ้สัสกูจะฆ่า
Already there.
Lead the way.
มึงเนี่ย มาแล้วมึงคู่อริเฮ้ย มาสิสัตว์ไม่มาแล้วเว้ยไม่มาแล้วเว้ย
Your turret has been destroyed.
Make haste.
แอชแม่งได้ของมั้งวะแม่งได้นั่นแหละ Infinity Edge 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 Edge
All in good time.
Infinity Edge
An ally has been slain.
ตายตูม
Always the same.
An ally has been slain.
Just in time
Show me a path.
โดนระเบิดกูเต็มเต็ม
Your team has destroyed a
เห็นบ้าบอกแล้ว
Time is wasted.
ถ้ามันใกล้ตายมาเหยียบมันโดนระเบิดโยนใส่ไปเหยียบนะ เด้ง <laughs> ขำขี้แตก ตอนนี้บาทต้องใส่โกรธแล้วไอ้ support กับ support สู้กันปรากฏมันแพ้
Yes.
<laughs> โอเคแอชฉันจะวางหวาดตรงนี้เนี่ยนี่แค่เรียบร้อยป่ะ
Inevitably.
เฮ้ยเฮ้ย ระวังตัวไว้นะมึงเฮ้ย อุ้ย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 วางหวานพอดีวางหวานพอดีสาด ระวัง โอเคจวากอนใน30วิ โอ้ยโอ้ย
Make haste.
ตายตายแล้วฉัน วางหวาดตรงนี้แล้วกัน ปะ แล้วก็รอ มันมาบุก
Time is wasted.
รอมันมาบุก โอ้ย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 อย่าไปใกล้อย่าแม่งฟันกู นั่นคืออะไรวะอ๋อย้อนเวลา ให้กูเหยียบใส่อะ ใส่กูเพื่ออะไรอ่ะ
Killing spree.
เพื่ออะไร ฮะ
All in good.
ผิดซะมั้ง เดี๋ยวดูดิมันจะฆ่าใครก่อน
Lead the way.
ตายโอ้เยส โดนไดอาน่าเป็นไงล่ะมึง เดี๋ยววางหวาดตรงนี้ดีกว่า เผื่อมันมาสู้ อ่ะ โอ้ยโอ้ยไม่กูเป็นแทงเอ้ย
Keep staring.
ป่ะ
Just don't look behind you.
เติมเลือดเติมเลือด
Yes.
นั่นไงแม่งมีหวาดไอ้สัส ไปใกล้แอชดีกว่าเราโซโล่ไม่ได้ ปิง เดี๋ยวมันมีใครมาบุกป่ะมีใครมาบุกป่ะ
Your team has destroyed a turret.
ไม่ไปดีกว่า ก
Yes.
ลับดีกว่า กลับดีกว่าได้เวลาซื้อของ ไอ้ เย่ ป่ะ
Already there.
ตุ๊ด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  แอชแม่งบอกไม่เป็นไรกูไม่กลับ แต่มานาแอชจะหมดแล้วเลย แอชนี่แม่งไม่ซื้อมันไม่เอาหวานอ่ะมันเอาโอฟไซด์ไปเลย
The way is always.
ทำไม นาซุดมันแพ้ทีโม่ ทีโม่มันเคาน์เตอร์นาซุดนี่หว่า นาซุดมันโดนเคาน์เตอร์
Time is wasted.
แต่ไม่เป็นไรนาซุดมันฟาร์มไม่เท่าไหร่อะดูไม่ได้ ไปใกล้แอชดีกว่า
All in good time.
ไหนดูนาซุดดิฟาร์มไม่เท่าไหร่ เอา นาซุดตามได้300โอเคนาซุดโอเคแล้วทำไมเอเซอร์ตายง่ายนะสงสัยโดน stun มั้ง
All in good time.
ไปบุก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  ทีมตรงข้ามแม่งยังไม่ยอมแพ้นะครับ แสดงว่ายังอยากสู้กับกู
Reveal what is hidden.
Inevitably.
ไม้ใกล้เลย เอาระเบิดใส่เลย โอ้โห
The way is always.
ตรงโอ้ <laughs> ตายตาย
Killing.
ตูมโอ้โหตายไปดิจ้า
Time Is wasted.
นี่มันคืออะไรทีโม ทีโมเอาระเบิดไปแดกไป
All in good time.
วายไม่โดนเฮ้ยเอ้ยเอ็กโก้ระวังเอ็กโก้เอ็กโก้โดน trap เอ็กโก้อย่าแปลงงั้นเอ็กโก้อย่าแปลงงั้นเอ็กโก้เชื่อกูเอ็กโก้ ไอ้เหี้ยเวนนี่ฟาร์มอย่างเดียวเลย
Yes.
ไม่ work แล้วไม่ work แล้ว ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวไปดักรอไปดักรอ
Already there.
ต้องไปดักรอ เออเออ ตายเรียบร้อย
Rampage. Double kill.
เออโอ้ยเอ้ยเอ้ยนาซุดชนะ2ตัวเลยเหรอ
Spree.
โอเคได้เวลาเอ้ยยังไม่ได้เวลาอัปเกรดนี่หว่าเออขายอะไรทิ้งดีวะเนี่ย ขายไอ ขายนี่ทิ้งดีกว่า โอเค แล้วก็ซื้อนั่นมา จบไป
Make haste.
ป่านนี้รองเท้ายังไม่ซื้อครับเป็น support ภาษาหาอะไรก็ไม่รู้เฮ้ย แต่อย่างน้อย support ซื้อไซยาโตนก็บุญแล้วนะ มันต้องซื้อ
Already there.
แอชแม่งโคตรใจถึงอ่ะ teleport ตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวแบบโดนลุมอ่ะฟิวฟิวฟิวแพ้ ไม่เชิงแพ้ตายหรอมั้ง
Yes.
โอเคเอ็กโก เอ็กโกโอเคเอ็กโกเป็น melee เป็น magic ใช่ไหม เดี๋ยวกิน XP กับไอ้นี่ดีกว่านะ เอ้ยวางวาดดีกว่า
Make haste.
วางวาด ตอนนี้เวนเริ่มได้ของอะ
Time is wasted.
เวนแม่งเริ่มได้ของแล้ว เอ็กโก้แรดมาแล้วป่ะเอ็กโก้แม่งแรด อ้าวระเบิดไหมล่ะมึง
Inevitable.
ตูม อุ้ยอุ้ยเฮียแม่งมีป้อมไอ้ต้นตีนนี่ เหยียบอีกดิเหยียบอีกดิ ไม่เหยียบระเบิดอีกดิ เอาแล้วมึง เฮ้ยทำไมมัน เอ้ยทีโมโดนระเบิดกู
Good time.
ตูม ตึ๊ด ใครมาใกล้โดนระเบิดกูหมดแล้วครับ
Last you'll get.
เอาเร็ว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  เอาไปเลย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 
Shut down.
เรียบร้อย shutdown double kill ตอนนี้นาซุดเป็นไงมั่ง นาซุด โอเคละ
Your turret has been destroyed.
ปา push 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 ไอ้เหี้ยเวนก็ push ใหญ่เลย
Keep staring.
ไม่เป็นไรกูสู้แม่งเอง
Just don't look behind you.
เอ้ยอย่าให้มันตายเอง เอาเร็วเอาเร็ว
How do you like the curves?
เอาเร็วเอาเร็ว
I was talking about the bow.
The world is always
เอาเร็วเอาเร็ว ทีมตรงข้ามแม่งจะเกิดละเอาเร็ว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  เอาเลยเอาเลยเอาเลย
wasted.
ตายดิเอโก้เอโก้ไม่ตายครับ อ้าวเอโก้ตาย
Make it.
<laughs> ulti แม่งหมดเวลาพอดี ulti ผมอะเอโก้ตายหา ไม่ยอมตัดตอนไม่ยอมตั้งแต่ตอนแรกไอหา โอ้ยเจ็บตุ้ม ตายโอ้ โอ้ โอ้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 
Already there.
แอชโคตรเก่งเลยแอชวู้ กลับดีกว่า ชอบตอนที่ไอตัว Zilean เนี่ยมันสามารถ reset
Sail.
cooldown ได้แม่งโคตรเทพอะ กลับแล้วยังต้องไป port ไกลๆ กอดไลน์มึงไดอาน่า อือหือ assist แม่งสูงที่สุดในเกม <laughs> ตอนนี้32-12อ่ะ <laughs> โคตรล้ำอ่ะ โอเค เอานี่เลย
All in good time.
เป็น AP ไปด้วยดีกว่า เนาะ จะยอมแพ้กันไหมคะทุกคน ยอมแพ้ไหม
Maybe.
ไอ้บาทนี่แม่งก็จะเอาแต่เอ็กโกนะ บาทมันออกของอะไรวะ บาทมันออกแข็งโดยเฉพาะเลยนี่หว่า เดี๋ยวต้องซื้อรองเท้าแล้ววะ
Already there.
เริ่มเดินช้าลงแล้วเดี๋ยวพวกนั้นแม่งตามทัน มันตามทันอยู่แล้ว พางวาด
Yeah.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิด2ลูก ไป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  ใครตาย โอ้พวกคุณเอ้ยพวกคุณเอ้ย อันติเอาไปดิ อันติไปดิ เอาไปดิอ้าว แล้วกูก็จะตายเร็วนี้ กูนี่วางระเบิดรอเลยเฮ้ยแกกลับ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  กลับกันก่อน เอเซอร์ตายหาเลยที่ทีโมโอเค โอ้ยแม่ง มึงเอ้ยแอช จะใจใหญ่ไปถึงไหนแล้วเบรกลูกตุ้ม ตุ้มตายตายแพ้แพ้หมดนี่ super support ว้าว วู้วู้วู้ตูม โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว ตูมระเบิดไปดิโอ้แม่งเอ้ยเพิ่มเลือดทัน ระเบิด อ่ะ เอ้ยไม่ได้ ตึก โอ้ระเบิดว้ายโดน stun แอชแอชแอชฉันมีนั่นเองเว้ย ระเบิดลูกตุ้มตุ้ม โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไรดาน่าไม่มีวันตาย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าตุ้มเรียบร้อย และนั่นนะครับก็คือ Nopee Zilean Support ครับเป็นยังไงกันบ้างครับโคตรจะ support เลยเรื่องนี้ดูนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Peace out.